ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็อย่างที่แป้งพูดเสมอนะคะว่าฟุตบอลไทยความภาคภูมิใจของทุกคนจะอยู่ได้ ก็ด้วยผู้เล่นคนที่ 12 คือแฟนบอลชาวไทย ซึ่งเราไม่เคยแพ้ชาติไหนนะคะ แล้วก็ มิตรภาพหลังเกมมีอยู่นะคะ เห็นเราสู้กันเกือบตายกับเวียดนามนะคะ ก็ถือว่าเป็น Dream Final นะคะในรอบ 15 ปี ในการแข่งขันอาเซียนคัพที่เราได้เจอกับเวียดนามแล้ว 15 ปีที่แล้วเราไม่ได้ถ้วยนะคะ แต่ปีนี้เราได้นะคะ ก็ได้จับมือกับนักเตะเวียดนาม ซึ่งรวมทั้งโค้ชปาร์คฮังซอนนะคะทุกคนก็มีน้ำใจนักกีฬาหลังจากนั้นนะคะ แป้งก็ถือว่า mission ก็ complete สำหรับถ้วยนี้ ขอขอบคุณจากใจจริง ๆ นะคะ ดีใจมาก ๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สื่อกีฬา ขอบคุณจนพูดไม่ออก ดีใจมากนะคะขอบคุณ สำหรับแป้งทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่รอบที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศก็อัดฉีดไป 5 ล้านนะคะ แล้วก็ที่เข้าสู่final ก็อัดฉีดอีก 5 ล้าน แล้วก็แมตช์นี้ก็อัดฉีดอีก 10 ล้าน รวมทั้งหมดแป้งก็อัดฉีดไป 20 ล้านบาทนะคะ แล้วก็นักกีฬาก็ได้เงินจากAFF ประมาณเกือบ 10 ล้านนะคะขึ้นกับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ดีใจค่ะ
ทั้งหมดให้นักกีฬาหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ให้นักกีฬากับทีมสตาฟโค้ชทั้งหมดค่ะ